สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้ดูงวงดอกคูณ เลือดไหลนะคะ น่าจะเล่นต้นไม้นะคะ ต้นไม้หักหมดเลย ต้นไม้คือหักหมดเลย พี่ดอกคูณงวงก็เลือด โอ้ย ดูหน้า ถูต้นไม้ เล่นต้นไม้นะคะ เขียวเต็มเลยเอา งวงก็เลือดหมูจุเนยังไหม จุกว่าเตะอันนี้ รอละหมู เดี๋ยวพาน้องกลับบ้านนะคะ น้องมาอยู่ป่านะคะพาน้องมาอยู่ป่า ไหนดูแผลหน่อย
โอ้ เอา
เดี๋ยวไปล้างแผล
กิน
ดอกคูณจริงๆเลย
มาเล่นต้นไม้นะ
ไหนดูหน่อย
กินนะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยหนูดูไม่ยอมให้ดูนะคะดู
เอา
โอ้ยดูเลือด
ดูนะ ไม่รู้ว่าโดนนะ น่าจะโดนน้ำ
น่าจะโดนหนามนะคะ ไม่ยอมให้ดูด้วย นี่ ต้นไม้ หักทิ้งหมดจ้าเล่นนะคะ ไปแล้วมุ่งหน้าสู่ต้นไผ่นะคะ ไปกินต้นไผ่ แต่ไปรับชมตอนกินต้นไผ่กันจ้าแม่แม่ มุ่งหน้าสู่ต้นไผ่โอ้ยมาถึงก็ดู
เอาลงมาทั้งกอใหญ่เลย ข้างนึง
อร่อยมาก
ไม่ต้องให้ดูเลย ฮะ เปลี่ยนเลยครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้วน พามาอยู่ป่านะคะ นี่ <laughs> พามาเล่นอยู่ป่าได้2-3 วันแล้วนะคะ แต่วันนี้เลือดไหลจ้าเล่นต้นไม้นะคะ
ให้ไปดู
ดูท่าดอกคูณซะก่อน โอ้โห โอ้อร่อยเชียว โอ้ค่อยๆลูก โอ้อ้วน อ้วน ดูหักลงมา โอ้ โอ้ โอ้ย นั่งมองน้องดอกคูณกินคือโอ้ยอร่อยมาก
นั่นที่อะไรรูดจ้าอ่อนนะ
ไอเอาวะ ไอเอาวะคลัง ไอหิวกลัง อร่อยมาก เดี๋ยวให้น้องทานนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามารับชมนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวนะให้น้องดอกคูณนะคะ กินต้นไผ่นะคะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ